วัสดีครับ มื้อนี้ไปย่างผ่านตลาดเห็นปลาเข็งตัวใหญ่ใหญ่คือเป็นตาแกงแซ่บซั้นเดะ ก็เลยซื้อมาครับสองตัวเกือบโลก่อนสิไปเฮ็ดเฮาก็สิมาปั่นเครื่องมันก่อน ใส่บักกระเทียมลงไปหอมแดงครับ แล้วก็ข่าตะไคร้กับบักพริกแห้งครับพี่น้องเอาไปปั่นซะก่อนนะครับ ปั่นก็ให้มันละเอียดแหน่จักหน่อย <laughs> ปกติถ้าผมอยู่บ้านผมก็บ่ได้ใส่ดอกครับ เครื่องปั่นก็สิใส่โคกใส่สากตำเอานั่นละบัดทีนี้มาอยู่หอนั่นนะ <laughs> มันก็สิใส่บ่ได้นั่นตั่วย้านผู้อื่นได้ยินเสียงโปกโปกโปกเนาะ <laughs> นี่แหละครับวัตถุดิบมื้อนี้ก็สิมีปลาเข็งสองตัวหน่อไม้ส้มแล้วก็เครื่องที่ผมปั่นว่างหันครับ แล้วก็ใบบักกูดใส่หลายแหน่จักหน่อยห้าหกใบพุ่นละ โดยประมาณนั้นนะ ได้เวลาแล้วครับ ผมก็สิมาข้างหม้อใส่เกลือเข้าไปสักเล็กน้อยครับ แล้วก็เอาอันที่ผมปั่นว่างหันล่ะครับ ลงไป แกงหน่อไม้ส้มนี่เฮ็ดยามใดแซ่บยามนั้นจักว่าเป็นหยังเนาะ <laughs> ขั้นตอนต่อมาครับพี่น้องผมก็สิเอาปลาแดกปลาร้าของผมนี่ล่ะครับ ลงจักสองทัพพีครับ เป็นการเพิ่มความหอมเพิ่มรสชาติเข้าไปอีกแบบหนึ่งครับ เฮ็ดเมนูนี้คันบ่ใส่มันบ่แซ่บครับพอแต่น้ำเดือดได้จักหน่อยครับ ผมก็เอาปลาของผมลงไปใส่พร้อมกับใส่หน่อไม้ส้มไปพร้อมกันเลยครับบ่ต้องรอให้ปลาสุกหั้นนะ แล้วก็โคเลโคเลจักหน่อยก็สิมาปรุงใส่ผงนัวใส่ผงปรุงรสเข้าไปอย่างละช้อนสองช้อนตามใจชอบครับ เพราะว่าเฮ็ดไปก็ซิมไปเรื่อยๆครับ มันแซ่บก็โอเคนั่นละพอแต่ทุกอย่างสุกเรียบร้อยแล้วครับ ผมก็สิใส่ผักอีตู่ลงไป หรือว่าใบแมงลักบ้านเฮานั่นล่ะครับพี่น้องก็โคเลจักหน่อยบัดทีนี้ก็ใส่ต้นหอมซอยลงไปนำจักหน่อยหนึงครับ จากนั้นก็เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง นี่ล่ะครับแนวกินอีสานเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดแบบใดเฮ็ดยามใดก็แซ่บคือเก่าครับบ่มีคำว่าบ่แซ่บรับรองได้ถึงการนัวครับพี่น้อง
แซ่บๆครับบัดทีนี้ แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาเข็งใหญ่อืมคักเลยพี่น้องอืมยังคัก